สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ครับ หาสาระเอาบ่ค่อยมี แต่สาสาระหน่อย สาระหน่อยแต่มาประสบการณ์ เมื่อนี้เขาโหมดสู่วันหยุดครับวันหยุด ตรุษจีน เมื่อนี้ลองตามตามผมมา ผมสิพา เข้าไปเบิ่งใน
ใส่ ใส่แมสไว้ก่อน
ตลาดเกาหลี ว่ามื้อนี้
ย่าน
สิพากันไปรอในตลาดเกาหลีครับ
ยัน ยันดัง
มีอย่างดีๆเดี๋ยวข้อติดตามมามื้อนี้
มื้อนี้สิไปซื้อทอง
ขันเบิ่งแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมนำแน่ถึกใจพี่ใจจังใด
สับตะไคร้ สับตะไคร้
ให้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปครับนี่ครั้งแรกที่จะได้เฮ็ดคลิปกับน้องเขากับนี่ครับนี่ท่านในเกาหลีเหมือนกัน นะครับมื้อนี้ สิไปใช้มาใช้ติดตามนะครับเด้ออีกสักครู่ครับผม แป๊บตอนนี้เฮาก็เดินทางเข้ามาใกล้เขาเมืองแล้ว มาอีช่อนครับอีช่อน มาสิหา ร้านทองมื้อนี้บ่รู้เขาจะเปิดหรือเปิด หาซื้อของใส่ของนั่นเมื่อหยุดกันครับมันหยุดต้องหาซื้อแนวไปไปกินเสบียง ครับนี่ครับประมาณนี้แหละในเกาหลีเป็นสีห้างปัจจุบันนี่แหละครับ แต่บ่รู้ว่านี่ร้านเขาจะเปิดบ่ ก็ต้องไปเบิ่งครับ ว่าร้านค้าร้านหยังที่เขาว่าธุรกิจมันน่าจะเปิดบ่
ผู้เฒ่าเก็บดีจน แต่เงินหลายนี่น่ะเนาะ
นี่ครับ
ร้อยแห้งได้น่ะนะได้บ่น้อยๆได้น่ะ
เงินหลายนะซุมผู้เฒ่าเก็บร่างเก็บกระดาษสิน่ะ
ใช้ชีวิตในเกาหลีเราต้องทำตัวให้คือเกาหลี เว้าก็เว้าเกาหลีต้องกินกิมจิให้เป็นครับ เมียก็ต้องหน้าตาคือเกาหลี
อ้าวจอดรถใส่ละห้อง
ตรงไปก่อน
นี่เท่ามีนอน
ตรงไปก่อน ก็เลี้ยวเลี้ยวรถเลี้ยวตรงไปก็เลี้ยวเขาได้เพราะข้างหลังไม่มีจอด
ใส่
ตลาด
หลังหลังเท่ามีนอนมา
ตลาดถูกไหม
พูดน่ะ
อืม ครับนี่คือนี่ครับแท็กซี่เขารอคิว เขาเนาะ
มาใหม่ใหม่ข้อยตื่นแท็กซี่ข้อยว่าแต่รถตำรวจ
เอออันมีอันไฟต้นหัวน่ะคือ
ครับ ในสุดเฮาก็มาฮอดแล้วในกลางตลาดแต่ว่าหาจอดรถบ่ได้ ก็เลยจอดรถอยู่ข้างหลังย่างไกลจักหน่อยหนึง
ที่ต้องเดินใหม่ตลอด
ครับเนาะ
ไม่เงี้ยเขาแดง แง่แดง
มือกับรับเลย มันดังกระดิกสูงระยะนี่แหละ
ซื้อไม่พร้อม
แต่มีเลือดที่
นี่ครับถ้าน้องเขามาซื้อทองคนนี้ครับ แต่บ่รู้มื้อนี้ร้านทองสิเปิดบ่ตรงไปพุ่นนะ เนาะ
มันอยู่ใส่ร้านทอง
ในในตลาด
เขาไปนำกันหลายคนเลยเด้อเขาสิว่าปวด
นี่ครับ
หน้าตาจะมันคือโจร
คนไทยชี ชีคนไทยเฮา ชีคนไทยเฮาเขาเจ้าอยู่แบบนี้แหละครับ สวัสดีครับ ในที่สุดก็ฮอดกับมาฮอดครับมาฮอด ในตลาด ช่อน นี่ใจกลางเมืองเลยครับที่แยกใหญ่เขาตอนนี้กำลังลั่งล่อขึ้นรถไฟไทยมาดิ นะครับมาครับน้องนุ่งครับผม น้องที่งานที่งานเขา ถ้าเขาไปซื้อห้อง ตอนนี้กำลังล่อครับรถเมล์อยู่ตั้งคุณ ล่อไฟแดงก่อนครับ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดที่จริงเขา
แบบมันมัน
ติดตามต่อไปครับได้อีกน้อยติดตามต่อไปแล้วเดี๋ยวพ่ออย่าเบิ่งว่าต่อไปจะเป็นยังไงครับเนาะ เข้ากันใหม่จะได้ไม่กองกู
ได้ยินอยู่เหรอ
ได้ยิน อ่ะเฮ้ยตำรวจมาเกี่ยวห้องใช่เลย ตามตามทาง นี่กูแถวดีเลย เนี่ยกูตื่นมา แง่เนาะเสียต้องหลง ขึ้นตลอด แรงมาคนแรงมาผม ก็ ไม่เป็นไร
อันนี้ก็แม่นเหรอ มินิโก
ร้านที่สามครับว่าจะ
คือโมมี่ คือว่าโกอยู่ ฮะ
มันเป็นสิบแปดสิบแปดมาก
คือว่าโกอยู่
사장님 지금 한 돈 얼마요?
이십팔만 오천 원이요.
오돈 그잖아요.
닷돈?
오돈.
목걸이.
오돈.
목걸이.
이쪽에서 골라보세요, 이쪽.
라고
다요?
응.
오돈요?
응.
이런 거랑
อ๋อถูสิ่งแก้ว
เดี๋ยวรู้ต้องบนเนี้ยไปใช้แบบ
คือบ่เข้ามา
이런 거?
ข้อยบ่มักแปลก
สี่บอกเพิ่นนุชมักเส้นใด
ๆเดี๋ยวเบิ่งก่อน อ้าวเพิ่นเลือกลายบ่ถูกสเปกเลย
다 떠.
อืม
เป็นเส้นใดงามบอกเพิ่นตั่ว
ขนมจีโอตุน
반지야?
เออ
이거는 안 하고?
해요.
응. 이게 부터 이렇게 이런 거?
สีมาล้านเก่ากว่า
เอามาเบิ่งดูแล้วที่เพิ่นมาให้เบิ่งนะ
너? 너?
รถของเรานี่มันไปร้านแล้วมันหลายห้องเนาะห้องหลาย
บ่ข้อยเบิ่งอยู่
ทำได้ร้าน
ข้อยเล็งอยู่
ในกองนี้ห้อง
เบิ่งลายเอามักลายใดหลายคัก
นี่แม่นี่แม่พี่ปุ้ยเห็นบ่
บ่
아니 다 떠.
เส้นนั้นเส้นนั้น
저기 다, 다 떠.
งามบ่
เอาตามใจนุชลูกเอาเอาเอาสิ่งที่เฮามักนะอันใดก็งามเบิด
안 맞을 것 같은데?
เฮามักสินะเอาโลดพี่บอกนุชกับพี่สเปคบ่คือกันพี่มักสวยเป็นจี้นุชบ่มักสวยเป็นจี้พี่มักสวยเป็นจี้จี้แล้วแบบมีรูปหัวใจตาฮักตาฮักจังซี่น่ะพี่มักจังซั่นถ้าถามพี่พี่ก็มักแล้วสวยเส้นน้อยๆแล้วก็จี้ตาฮักพี่มักนะ
แสดงว่าซุมนี้มันมันบ่แม่นหาตุนบ่นี่
ใช้ได้หมดใช้
สงสัยมองนั่นบ่ที่มันเอาออกมานะ
วางก็ได้
그 늘려드릴까? 탕탕 치면 늘어나. 여기다가 탕탕 치면 늘어난다.
อ๋อยืดได้
อ๋อ
มันมักนะ
โอ้ยปานนั้นสิเอามังกรลายนี้เจ้าจะมาหยัง
늘려드릴까? 너?
เอออันนี้นี่
이건 작.
ไม่ว่าไงย่างไหลนะ
같이 오신 거야?
ย่างไหล
같이 같이
아, 같이?
예. 이거 어때? 네.
เข้าแถวดิ
이십사 케이.
응.
오.
บ่รู้
ก็ขยายได้ขยายได้บ่เขาเดียว
그거?
อย่าเพิ่งงัดกันอย่าเพิ่งงัดอย่าเพิ่งไปให้เพิ่นงัดเลยบ่ซื้ออยู่นะอ้าย
เจ้าข้ากระดาษข้ากระดาษนะครับ
십사인데.
껴보세요.
ใจก็
아, 들 리면 되겠 다.
ใจก็ของมึง
들려드 릴까?
แม่นเด็กว่าซั่น
탕 좀 쳐서 들려드릴까?
บ่ต้อง
ยังเบิ่งบ่ทันได้
บ่ต้องบ่ต้อง
หืม
บ่ต้องให้เพิ่นยืดเที่ยบ่มักแค่น่ะ
ห้าตุน
อืม
คันมันยืดแล้วมันสิคุ้มเฮาซื้อเด้ติ
อันนี้สิบบ่นี่
ล่างน้องๆเหลี่ยมมัน
หืม
มันเหลี่ยม
เออล่างตัวข่อยข่อยบ่ล่างหรอกข่อยเหลี่ยมบ่เหลี่ยมมันก็ท้องเหมือนกันนะเนาะแก้ว
เนี่ยมันเสาวันมันวันทางมันเสา
เออแม่นดีเสาอยู่เสา
อืม
สีครีมกับบ่เข้ม
คัดเอาไปเขาคัดไหม
อืม
โอ้ยสิได้บ่ได้อยู่นี่ดิ
อืม
ถ้าสิถือเดียวเนาะรถไอ้รถ
เอาเลือกโดนอยู่เด้เนี่ยตัดสินใจ
เย็บบ่
อ่าบ่
อืม
อืมเอาเลยครับ
บ่ได้เจ้าที่
น้องมันจะเพีย
ปีหน้ามากดอีกหาตัวเฮา
เอ้า เป็นหยัง
อยู่ดีไม่แห้ง
มันพอดีกูตัวเนี้ยเขาจะเอาเอามังกรมาตัวมังกรตัวนั้น
ตัวใด
ยี่สิบสี่เคบ่
อ่ามังกร
อืม
เมื่อก่อนตัวใดตัวสี่เหลี่ยมบ่
อืม
มันใหญ่โพดบ่งามลูกพี่
ฮะ
มันบ่งาม
มันหาตุนตัวนั้นนะ
มันบ่งามนี่แม่นี่แม่ตัวนี้แม่ทรงงามกว่าหมู่นี่
ตัวไหน
นี่นี่
นุ
เนี่ยเนี่ย
ตัวนู่นน่ะ
เออตัวสี่เหลี่ยม
ได้เอาไหม
กลมๆนะ
ตัวเนี้ย
เออ
โอ้ตกมา
มันรูปยังไงน่ะ
บ่รู้แต่ว่ามันงามกว่าหมู่อยู่ในนี่
รูปเสือตัวน่ะ
ตั้ง ตั้งเหลืองเหลืองตั้ง
ลูกยังจะบ่รู้
เหลืองมา
นี่ก็ต้องโซ่สุด
ลูกสวย
เขาเอิ้นอีกแบบหนึ่งสัญญาว่ะ
ยี่สิบ
อืม
ก็มา
ยี่สิบห้า
นี่นี่
ไม่อยาก
เมื่อไรกูเพื่อกูได้กูพ่อ
หนึ่งสองสามสองสาม
ว่าจะตัง
สี่แสน
ค่อย
ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสน
ผมผมมัน
ๆ
เขาดัง
ไม่เปิดให้แล้วนู่นผู้ใดไล่คนผู้ใดเป็นเราเรื่องให้ดี
เฮ็ดคือทอง
งานที่สร้างไอ้ห้องใส่ให้น้องหน่อยลงหน่อย
네, 감사합니다.
เอ๊ะนี่ละ
และ